นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน โลกมืดดับกลับสว่างเห็นทางแจ้ง สัจธรรมแห่งพุทธองค์ทรงสดใส วิสาขะวันบูชาฟ้าอำไพ ส่องนำใจมวลมนุษย์หยุดบาปเวร โลกคือเวทีที่ประลองความสามารถของมวลมนุษย์ ประวัติศาสตร์ได้ถูกบันทึกด้วยหยดเลือดและคราบน้ำตา ท่ามกลางโลกที่กำลังมืดมิดด้วยความเห็นแก่ตัว มีคำถามมากมายว่า เมื่อไรเงื่อนปมแห่งโลกจะถูกคลี่คลาย สัจธรรมแห่งชีวิตกำลังถูกค้นหา เมื่อคืนวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ใต้ร่มมหาโพธิ์ในยามรัตติกาล องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ค้นพบสัจธรรมความจริง เพื่อเฉลยปัญหาที่ค้างคาใจมนุษย์มาแสนยาวนาน พระพุทธองค์ได้ค้นพบทางออกอันประเสริฐ อันเป็นวิถีธรรมวิถีพุทธให้ชาวโลกปฏิบัติตามนับตั้งแต่นั้นมา เพราะคำว่าวิถี แปลว่าหนทาง หรือแนวทาง ที่จะกระทำหรือปฏิบัติตาม นี่คือพระปัญญาการตรัสรู้อริยสัจสี่ ความจริงอันแสนประเสริฐดังนี้ ทรงกำหนดรู้ทุกข์ คือสภาวะจิตที่ถูกกิเลสตัณหาเข้าครอบงำจนจิตขาดอิสรภาพ ด้วยอารมณ์รักโลภโกรธหลง เจ็บปวดรวดร้าว ใจดวงนี้ต้องตกอยู่ในวังวนของกิเลสตัณหาร่ำไป ทรงกำหนดรู้สมุทัย ต้นเหตุของปัญหาก็คือตัณหา เมื่อจิตใจขาดภูมิต้านทานวันใด เชื้อโรคร้ายคือตัณหาก็จะแสดงออกมา3ประการ คืออยากได้ อยากเป็น และไม่อยากเป็น ทรงกำหนดรู้นิโรธ ความดับทุกข์ สภาวะจิตที่ละเอียดอ่อน ไร้พันธนาการทั้งปวง เป็นจิตที่มั่นคง ไม่ยินดีกับทางซ้าย ไม่ยินร้ายกับทางขวา เป็นก็เหมือนไม่เป็น มีก็เหมือนไม่มี ทรงกำหนดรู้มรรค ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์8ประการ ย่อลงคือศีลสมาธิปัญญา ครั้นให้เหลือเพียงหนึ่งเดียวก็คือวิชชา ความรู้แจ้งแทงตลอดในธรรมและสภาวะธรรม การที่วันวิสาขบูชาจะกลายเป็นวันสำคัญ จนต้องเกิดเป็นวิถีธรรม วิถีไทย วิถีแห่งชาวพุทธได้นั้น ก็เพราะเราไม่กระทำเพียงอามิสบูชา แต่ต้องรู้จักการปฏิบัติบูชาแด่พระพุทธองค์ ด้วยการปฏิบัติตามหลักไตรสิกขา3ประการดังนี้ 1. วิถีชาวพุทธต้องตั้งมั่นในศีลสิกขา มีสภาวะจิตที่สะอาดและหนักแน่น พระพุทธองค์ตรัสว่า สีลังอาภารณังเศรษฐัง ศีลเป็นอาภรณ์อันประเสริฐ ถ้าประชาชนไม่มีศีลสิ้นภูมิฐาน ข้าราชการไม่มีศีลสิ้นศักดิ์ศรี บรรพชิตไม่มีศีลสิ้นความดี ครั้นโลกนี้ไม่มีศีลสิ้นร่มเย็น ผู้มีศีลไม่ใช้ชีวิตตนเองเข้าไปหยิบสร้างความเดือดร้อน หรือเบียดเบียนทำลายทำร้ายผู้อื่น ศีลคือการวางรากฐานและจัดระเบียบสังคมไม่ให้สับสนวุ่นวาย ศีลสอนให้รู้จักตัวของตนเอง รู้จักวางตำแหน่งของตนเองในสังคม 2. วิถีชาวพุทธต้องตั้งมั่นในจิตตสิกขา หรือสมาธินั่นเอง คือสภาวะจิตที่สงบระงับ ไม่ตื่นตูมเมื่อทุกข์เข็ญ ไม่ตื่นเต้นเมื่อถูกยั่วยุดวงจิต ไม่มีจริตเร่าร้อนในคำด่า ไม่ยึดติดเริงร่าในคำชม ไม่หลงรื่นรมต่อทุกบททดสอบ แต่ให้รู้จักวางจิตเป็นกลางๆ น้ำกลั่นแท้ย่อมไม่มีตะกอน เขย่าเท่าไหร่ก็ไม่ขุ่นฉันใด จิตที่ไม่มีตะกอนแห่งกิเลส จะถูกขย่มเขย่าเท่าไรก็ไม่ขุ่นมัวฉันนั้น หยุดโลกที่เคลื่อนไหวด้วยการหยุดใจไม่เคลื่อนตาม จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ 3. วิถีชาวพุทธต้องตั้งมั่นในปัญญาสิกขา สภาวะจิตที่ว่างสว่างโล่ง รู้ซึ้งถึงความจริง รู้เท่าทันกระแสจิตตน ที่สุขเป็นบางคราว เศร้าเป็นบางครั้ง ผิดหวังเป็นบางเวลา สมปรารถนาเป็นบางหน รู้เท่าทันความจริงที่มากระทบ อย่าให้ความโลภ โกรธ หลง เข้าครอบงำ ใช้สติความระลึกได้ เป็นเครื่องช่วยกำกับปัญญา ไม่เอียงไปทางซ้าย ไม่ย้ายไปทางขวา จิตเป็นกลางๆ สงบนิ่ง ใช้ความสงบสยบทุกสิ่ง นั่นเพราะปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ มีพุทธศาสนสุภาษิตบทหนึ่งกล่าวว่า ธัมโมหเวรักขติธัมมจาริง แปลว่าธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม วันวิสาขบูชาเวียนมา ชาวพุทธที่ฉลาดล้ำ ต้องรู้จักนำคำสอนแห่งพระปัญญาการตรัสรู้ของพระพุทธองค์ มาประยุกต์ใช้ให้โลกร่มเย็น ชีวิตของตนเป็นสุข วันวิสาขบูชา วันที่พระพุทธองค์ แจกดวงประทีปแห่งธรรมแก่มวลมนุษยชาติผู้มืดบอดทางดวงจิต มืดมิดในดวงปัญญา โลกาที่เร่าร้อนก็จะสงบระงับเยือกเย็นลงได้ จากวันนั้นถึงวันนี้ 2,600 กว่าปี ประทีปธรรมที่พระองค์ได้ทรงจุดไว้ สว่างไสวเจิดจ้า และจะสว่างไสวต่อไปอีกชั่วกาลนาน พระพุทธชี้ชัดโปรดสัตว์โลก ปิดทางโศกเปิดทางสุขไกลทุกข์เข็ญ วิสาขะวันบูชาโลกร่มเย็น ชีวิตเห็นธรรมะชนะมาร